ครูเอ๋ครับ ประกันชั้น 2 กับประกัน2บวกต่างกันอย่างไรครับ
ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็น 2 เฉยๆ จะคุ้มครองแค่กรณีที่รถของเราสูญหายหรือรถของเราไฟไหม้ค่ะ จะไม่เหมือน 2 บวก ตรงที่ว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถชนรถ และเราสามารถแจ้งคู่กรณีได้เนี่ย2บวกจะซ่อมรถให้กับเราด้วย ซ่อมให้ไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือผิดก็ตามค่ะ และยังให้ความคุ้มครองในเรื่องของรถยนต์สูญหาย รถยนต์ไฟไหม้เหมือนกับ 2 ด้วย ดังนั้นถ้าถามว่า 2 กับ 2 บวก อันไหนดีกว่า 2 บวกดีกว่าค่ะ
มีประกัน2บวกขับรถชนเสาไฟฟ้า ประกันจะจ่ายให้หรือไม่ครับ
ประกันจะไม่ซ่อมรถให้กับเรา เพราะอย่างที่ครูเอ๋บอกนะคะว่า2บวกเนี่ยจะซ่อมรถให้เรากรณีที่เป็นรถชนรถและแจ้งคู่กรณีได้ หากไปชนเสาไฟฟ้าแบบนี้นะคะ รถเราเราต้องซ่อมเอง แต่ข้อดีก็คือทรัพย์สินของบุคคลภายนอกก็คือเสาไฟฟ้านะคะ ถ้าเกิดการไฟฟ้าเข้ามาเรียกเก็บเงินจากเรา บริษัทประกันจะต้องเข้าไปช่วยจ่ายชดใช้แทนเราค่ะ เช่นเดียวกันหากไม่ใช่เสาไฟฟ้า ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านเรือนร้านค้าของคนอื่นๆนะคะ บริษัทประกันก็จะต้องเข้ามาช่วยจ่ายให้แทนเรา แต่รถของเราเราต้องซ่อมเองค่ะ
แล้วถ้าจอดรถอยู่ดีๆ มีรถคันอื่นมาชนแล้วหนีหายไป ประกัน2บวกจะจ่ายให้หรือไม่ครับ
ประกัน2บวก อย่างที่บอกย้ำอีกทีว่ารถชนรถและต้องแจ้งคู่กรณีได้ ถ้าเกิดเป็นเคสที่คู่กรณีไปเลยแล้วเราไม่สามารถบอกบริษัทประกันให้ทราบถึงคู่กรณีได้ แบบนี้เราจะต้องซ่อมเอง แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ทันจดหมายเลขทะเบียน ทันถ่ายรูป หรือมีกล้องหน้ารถ กล้องหลังรถ หรือในที่เกิดเหตุเนี่ยมีกล้อง CCTV นะคะ แล้วเราไปขอหลักฐานนี้ไปลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน เราก็สามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานในการเคลมกับบริษัทประกันแบบนี้ค่ะ บริษัทประกันซ่อมให้เสมือนหนึ่งว่ามีคู่กรณีเลยค่ะ
ครับ
ครูเอ๋วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล